สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 27 เมษายนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบ 1,650 ถึง 1,657 นะคะ เราก็ลุ้นว่าในสัปดาห์หน้าน่าจะไปต่อได้นะคะ ปัจจัยที่มีผลกระทบกับราคาทองคำในวันนี้ก็คือ S&P ปรับลดอันดับเครดิตระยะยาวของสเปนลง 2 ขั้นนะคะ จากระดับ A ลงมาเหลือ Triple B บวกนะคะ แล้วก็ BOJ เนี่ยมีนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเพิ่มวงเงินอัดฉีดเพิ่มขึ้นเป็น 4 ล้านล้านเยนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้านล้าน เป็น 4 trillion นะคะ 4 trillion เยน แล้วก็วันนี้นะคะ ในช่วง สามทุ่มครึ่งนะคะ จะมีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐประกาศก็คือ GDP ไตรมาส 1 นะคะ แล้วก็ สี่ทุ่มห้าสิบห้า นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคช่วงท้ายเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นกราฟในราย 120 นาทีนะคะ เมื่อคืนนี้ราคาขึ้นไปทำไฮบริเวณ 1,660 นะคะ หลังจากนั้นก็มีแรงขายทำกำไรแล้วก็อ่อนตัวลงมาในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ แนวโน้มถ้าหากว่าราคายังสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,650 ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะคะ ก็คงต้องไปทดสอบแนวต้านบริเวณเดิมนะคะ ที่บริเวณ 1,660 นะคะ แล้วก็ 1,670 นะคะ ถ้าหากว่าผ่านไปได้ก็น่าจะมีโอกาสไปต่อถึงบริเวณ 1,680 นะคะ เป้าหมายของเราในสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือบริเวณ 1,680 นะคะ แล้วก็ 1,688 แล้วก็ 1,700 นะคะ นี่ก็คือเป้าหมายที่คาดว่าจะขึ้นได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนแนวรับก็คือบริเวณ 1,650 นะคะ บริเวณนี้นะคะ 1,650 นะคะ และถ้าหากว่าย่อลงมายังไม่หลุด 1,645 ก็ยังมองว่าเป็นไซด์เวย์อยู่ แต่ถ้าหากว่าหลุดลึกลงมาต่ำกว่า 1,630 1,625 เนี่ย มันก็คงจะเป็นกลับไปเป็นขาลงเหมือนเดิมนะคะ สรุปแนวรับในวันนะคะ แนวรับแรก 1,650 นะคะ ถัดมาก็คือ 1,642 แนวต้าน 1,660 แล้วก็ 1,670 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ